สาธุขบารมีของคุณแม่บุญเรือนตรงบุญเติมได้มาประสิทธิประสาทพรให้กับมหาองค์การยิ้มปลีนบัดนีเด้เถิดนะโมตัสสะปะคะวะโตอารหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะปะคะวะโตอารหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ น a m o ส a ะ a p a k a w a t ห arato ม a m m a s a m b ธ d d ส a sam ukasa u k a s พระเจ้าขออาราธนาพระอภิญญาพระปาฏิหารลาบสักการของประชิมลีเจ้าจงบังเกิดแก่จักขุทวารมโนทวารกายทวานแห่งข้าพระเจ้าขอเดชะคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสงฆ์เจ้า คุณพระอริยเจ้าทั้งแปดหมื่นสี่พันพระธรรมันา์คุณพระจิมบีเถระผู้เป็นเจ้ามีลิธาสักดาอานุปาเป็นอันมากเหมือนเมื่อพระองค์ยังมีประชนอยู่นั้นหลาบสักการะทุกสิ่งทุกอย่างได้มาบังเกิดแก่พระผู้เป็นเจ้าเป็นที่รักแก่เทวดาและมนุษย์ชั้นใดก็ดีเดีะคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสงฆ์เจ้า คุณพระอาริยะเจ้าดังแปดหมื่นสี่พันพระรมมขันคุณพระชิมพลีผู้เป็นเจ้าขอจงมาบังเกิดเป็นที่พึงแก่ข้าพระเจ้าขอลาบสักการะสิ่งหนึ่งสิ่งใดจงมาบังเกิดแก่ข้าพระเจ้าเหมือนหนึ่งพระชิมพลีเจ้าเธอสัพเพชนาปหูชนสาสัพเพทิสาสัมมากาตาเอหิเอหิกาลาโพชนะนา วิกาลภโพขชนาอากาศยยาอากาศยปพียังมามสมากตังกลาบนโมบุธายานิจจะนั่งลาปังนชาลิธิโหมิทิปคขาังนิจติตังมะอุเมตตาจะมหาราชาสัพพสเนหาจะปูชิตังสุขังจะมหาราพังสัพพโกทังวินาสันติสัพพสเนหาจะปูชิตโต ลาจิมบลีจะมหาเทโรโซปุสุโรจเซวนาจปาลานังจิมบลีนังพพะสเนหาจิมบลีนังสพพะเมตตาจิมบลีนังจพากรุณานามปะทะเนหานาจาลิติพุทตสังมิพุทธสังมิพุทธสังจิติพุทธสังเอหิปิยังมามะนามาอิติ ทิริโยมาหาพิยังมา마มากูหาหามาณะาจิตตังเอหิปิยังมาะจิตตังแห่งสักขานังพิยังมาะเอติิอากาัจยาอากกัจยาอากกัจหิจงมาจิตติมิติจิตติจุติมิติขะระหานิพระราติโสนะโมพุทธายจงมาเอหิจงมาจิตติเมตตาจิตติเทวคุณัง มหาคุณังอากาสัตเทวาพรหมคุณังพระพุทธเมตตาพระธรรมเมตตาพระสังฆเมตตาเทวตาเมตตาพระมจิติอากาสัตว์เทวตาพระมจิติพุทธปิติอิเอหิจิตติจิตติจงมา แห่งปิยังมะามาโสทายาจิมพลีนางอากาศชาย,ยาอากาศชายาจงมีในแนวทางพระอุบาลีนางตัวเป็นบุตรพระจันทร์และพระอาทิตย์อันมีลัศมีทรงกฎและบังลับตัวกูจิตใจรักทั้งหญิงชายประสิทธิสวาหะจิมพลีจงมาจิติจงมาเอหิพุทธะปิติอิจิมพลีจิตติแก่เราปิยังมะมา โสทายะนามปตะอากาชายะอากาชายะจิติแก่เราพุทธังประสิทธิแก่ข้าพเจ้านี้เถิดทำรังประสิทธิแก่ข้าพเจ้านี้เถิดสังขังประสิทธิแกข้าพเจ้านี้เถิดนะชาลิติจิมปาลิจามาเทโรสุวรรณะมามาโพชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาพลาพลังมามาโพคามามา มหาลาภูมามาสเพชนาะหูชนาปาวันตูเมนาชาลิติจิมบาลิจามหาเทโรสุวรรณะมามาโพชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาพลาพลังมามาโพคะมามามหาลาภูมามาสเพชนาะหูชนาปาวันตูเม นาชาลิติจิมบาลิจามหาเทโรสุวรรณมามาโพชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาพลาพลังมามาโพคะมามามหาลาภพมามาสเพชนาปหูชนาปาวันตูเมนาชาลิติจิมบาลิจามหาเทโรสุวรรณะมามาโพชนะมามาวัตถุวัฏฐามามา พลาพลังมามาภพคะมามามหาลาภพมามาสะเพชนาปหูชนาภาวันตูเมนาชาลิติจิมปาลิจามหาเทโรสุวรรณมามาโพชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาพลาพลังมามาภพคะมามา มหาลาภูมามาสเพชนาหูชนาปาวันตูเมนาชาลิติจิมปาลิจามหาเทโรสุวรรณะมามาโพชนะมามาวัตุวัฏฐามามาผลาพลังมามาโพคะมามามหาลาภูมามาสเพชนาหูชนาปาวันตูเม นัจาลิติจิมบาลีจะมหาเทโรสุวรรณะมามาโพชนามามาวัตถุวัฏฐามามาพลาพลังมามาโพคะมามามหาลาโพมามาสเพชนาปหูชนาปาวันตูเมนัจาลิติจิมบาลีจะมหาเทโรสุวรรณะมามาโพชนามามาวัตถุวัฏฐามามา พลาพลังมามาภูคะมามามหาลาภูมามาสเพชนาปหูชนาปาวันตูเม